เออเออเสียงนั่นอยู่แถวนี้แน่เลยนะทุกคนฉันยินมาจากฝั่งนี้แหละ
พูดซะเป็นพระเอกเลยไอ้นี่นี่
ไปเผื่อที่นั่นมีคนต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา Let's go
เออช่างมันเถอะทุกคนไปกัน โอเคครับได้ครับ ไปครับคุณกรีนได้ครับนะครับอืม อืม
อุ้ยฉันได้กินคนนั่นแหละทุกคนอ่าฉันว่าแล้วต้องมีคนต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา Let's go ทุกคน
อะคนไม่กินยังไงอ่ะ
กินแบบอืม อืมกินแบบเบคอนอ่ะ
ไอ้มั่วแหละ
โอเคพูดมาเลยไปกันต่อดีกว่าทุกคนไป Let's go
ใช้เสียงนี้ดิสมชายฉันรู้สึกว่าแกไม่ใช่สมชายอีกต่อไปแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ว่าไงได้อยากเป็นพระเอกอ่ะ เอออย่าพูดมากเลยดีกว่านะไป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  ไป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  โอเคทุกคนมากัน
ได้ครับอืมไปครับคุณกรีน
ได้ครับได้ครับ
อืม
เออ ไปดีกว่าครับอืม อืม เฮ้ยมีอะไรใช่ไหมครับอืมโอเคไม่มีต่อดีกว่าครับ อืมเออ เอออืมอืม อืมแถวแถวนี้นะทุกคนนะแถวแถวนี้นะทุกคนนะตามมาตามมาตามมา ได้สมชายไปไปไปทุกคน โอเคไปครับ อืม อืม
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยฮะโอ้ โอ้
นอนดี โอ้โหกินนี่ธรรมชาติเข้าปากเอ้ยอะไรฮะสมชายทำเสียงนานนี่ทำไมฮะฮะ อือว้า มีอะไรกันครับทุกคน
ใช่ครับเรียนอะไรครับคุณปื้อคุณสมชาย
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะ
ฮะ โอ้ โอ้ นี่ถ้ำหรือปากปลาวาฬเนี่ยฮะโคตรใหญ่เลยโอ้โหใหญ่มากเลยถ้ำที่นี่นี่โอ้โหไม่บอกเป็นถ้ำหรือว่าซากกระดูกปลาวาฬโอ้โหน่าใหญ่มากเลยครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้น่ากลัวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เอิมก็สวยนะครับ โอ้โอ้ไอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ยเปิด อะอะไรตอนนี้ไฟฉายด้วยอะเปิดดูดิไหนเอ้ยจริงด้วยฮะสมชายไฟฉายใครอะไฟฉายนายเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เปิดเอ้ไฟฉายใครฉันไม่ได้เอามา เฮ้ยเดี๋ยวเราลืมนี่ว่า ลืมอะไร ลืมไฟฉายมาจากที่บ้านอ้าวไฟฉายเหรอเฮ้ยแต่ก็ช่างมันเถอะเรามีไฟฉายอยู่แล้วน่ะนะตรงหน้านายสมชายเนี่ยจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น ดีจริง โอเคพูดมาเลยทุกคนไปเข้าถ้ำกันดีกว่าไหม
เออโอ้โหทำอ่ะโอ้ยทำเนอะ
น่ากลัวมาก เอ้ยไม่เป็นไรฉันนำเองสมชายออกไปไปไปเดี๋ยวฉันนำหน้าเองฉันไม่กลัวอะไรใหญ่ๆหรอกกระจอกมาเนี่ย โอเคพวกเราโอเคพวกเราตามฉันมานะเดี๋ยวฉันเป็นคนนำทางเองไป let's go อืม ไปเข้าถ้ำกันดีกว่าทุกคนนะเอ้ยปืนจะเข้าจริงเหรอเออเถอะนะไม่เป็นไรหรอกคือถ้ำนี้จะมีคนต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราก็ได้นะเดี๋ยวนายพูดตอนนั้นอ่ะ โอ้จริงด้วย ไปกัน ได้ครับได้ครับโอเคครับ พวกเราเข้าไปกัน โคตรมืดเลยอ่ะโอ้ยเปิดมืดมากเลยเปิดออกจากนี่กันกว่าไม่เปิด เฮ้ยอย่าป๊อดดิสมชายเข้ากันไม่ถึงวิเลยจะออกเหรอเนี่ยฮะเฮ้ยฉันกลัว เอ้ยไม่แน่นะสมชายในนี้อาจจะมีคนต้องการความช่วยเหลือก็ได้นะเว้ยไปเดินทางต่อดีกว่าสมชายอย่ากลัว เออ มันไม่มีผีหรอกอย่ากลัวเฮ้ยเปิดด้วยเฮ้ยเปิดด้วยจะไม่มีไฟฉายเปิดด้วยฉันมองไม่เห็นเออไปเลยครับไปเลยครับเออไปเลยครับไปเลยครับ โอ้ยลึกนะเนี่ยถ้ำที่เนี่ยเออ ไปเดินทางกันต่อดีกว่านะทุกคนเฮ้ยปืดมืดมากเลยน่ากลัวจริงเลยที่นี่นี่
เอ้ยใช่ครับรักผมมันนะครับ
เออผมก็กลัวนี่กันครับแต่ก็ไม่ได้กลัวมากนะครับแต่คุณปืนนี่ไม่กลัวเลยครับใช่ไม่ต้องกลัวหรอกอุ้ยแค่ความมืดผีเผลออะไรไม่มีหรอกอ่ะปัญญาอ่อน ไปต่อดีกว่าทุกคนนะเออ เผื่อจะมีเบาะแสต้นกำเนิดจากเสียงพวกนั้น ดูซิมันเป็นตัวอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้าอ๋อหินเอ้ยทุกคนระวังหินนะ อืมไหนนออยู่ไหนนอ เอ้ยเปิดรอฉันด้วยดิฉันมองไม่เห็นน่ะนั่งอยู่คนเดียวเลยไม่รอพวกเราเลยเอ้าเอ้าโอ้เอ้ยอะไรอะฮะเออ โอ้ยเปิด เอ้ยสะดุดอะไรเนี่ยฮะ อ๋อหินนี่หว่าโอ้หรือว่าอะไร อ๋อก็นี่นะครับเนี่ย เอ้ยทุกคนอะไรเปิดอะไรครับใช่ครับอะไรครับ รู้สึกว่าทางข้างหน้าพวกเราจะมีหินจำนวนมากทับกองกันน่ะฉันคิดว่าต้องใช้ระเบิดในการทำร้ายนะ อ้าวอ้าวเปิดแล้วระเบิดมาจากไหนอ่ะพวกเราได้ระเบิดมานะ เออใช่ไงทำไงอ่ะ เออให้ผมต่อยเลยไหมครับผมแรงเยอะนะครับเอ้ยโอ้โหลืมคิดเลยครับโบดแมนแรงเยอะดีกว่าโอเคครับแมนนำหน้าเลย ได้ครับ โอ้ยไปไหมผมเออขอโทษครับขอโทษครับเอออ่ะอ่ามองเห็นเปล่ามองเห็นเปล่าเออนิดนึงครับอ่าไฟฉายส่องให้อ่าไป นี่ส่องให้ส่องให้อ่ะครับคนเตรียมพร้อมนะครับได้ได้ได้เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้ย มันเศษเศษหินเข้าหน้า โอ๊ย โอ้ย อ่ะโอ้ยขอบคุณแมนโอ้ยโอ้ยฝุ่นโอ้ย เอะอ่ะไปอ่ะขอบคุณแมนเป็นไงบ้างทางอ่ะโอเคครับคุณปื๊ดมีทางเปิดให้ไปต่อแล้วครับคุณปื๊ด โอเคดีเลยไปทุกคนอ่ะอืม ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
ไปไปนะครับ รับผมนะครับรับผมนะครับ
อ้าวถ้ำนี้มันแคบนี่หว่าทุกคน ถ้ำนี้มันแคบนะทุกคนนะหายใจอาจจะลำบากนะทุกคน ไม่เป็นไรเปิดใช่ใจออกอยู่แล้วอ่ะ
ได้ครับ
อ่าครับคุณแมนเจออะไรแปลกๆยังยังไม่เจอแล้วครับคุณปื๊ดอ่า เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันกระเป๋าใครอ่ะอ๋อไหนครับอ๋อจริงด้วยครับกระเป๋าใครครับเนี่ยเฮ้ยกระเป๋าใครอ่ะ เอ๊ะอะไรเปิดอะไรเปิดเฮ้ยเปิดเจออะไรอ่ะ
จะครับจะครับเกิดอะไรครับคุณปื๊ด
โดดิกวีนสมชายกระเป๋าใครน่ะ เอ้ยจริงด้วยกระเป๋าใครอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่กระเป๋าผมนะครับ
อ่าฉันรู้ไม่ใช่กระเป๋านายนะกวีนแต่ กระเป๋าใครอ่ะ เออแต่ผมขอไปดูนะครับเออ เออครับเอ้ยเดี๋ยวครับคุณปื๊ด หลังกระเป๋ามีคนครับ ฮะคนเหรอไหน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 ซูเปอร์แมนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเหมือนศพเลยอ่ะอ๋อเออเฮ้ยเฮ้ยนี่มันศพคนนี่หว่า เออเออเออมีมีคนมาช่วยเหลือเออ เอ้าคุยไม่ตายครับเนี่ยเจอคนเหรอใช่ครับใช่ครับเออนะครับนะครับนะครับจริงด้วยศพคนนี่หว่า โอ้น่ากลัวมากนะครับ เออพวกนายพวกนายมาทำอะไรในถ้ำนี้ เออคือพวกเราได้ยินเสียงคนนะครับก็เลยมาที่นี่กันนะครับเสียงกี้คือเสียงคุณหรือเปล่าครับ เสียงกรีดเหรอ น่าจะเป็นฉันนะ เอ้าเสียงคุณเหรอครับแล้วแล้วคุณเป็นอะไรครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ คือว่า คือว่าคือว่า ทุกคนพวกนายต้องรีบออกไปจากที่เลย อ่ะ คือมันมีสัตว์ประหลาด มันเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายมาก
ฮะมีสัตว์ประหลาดในถ้ำนี่เหรอครับ
ใช่ ใช่ เอ้ยพวกนายต้องรีบออกไปจากที่นี่
สัตว์ประหลาดเหรอ
ได้ครับตาประหลาดเลยครับ
เออสัตว์ประหลาดเหรอครับเนี่ย สัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นไงอ่ะ
รูปร่างมันมันบอกไม่ถูก มันทั้งหดอืม มันมันทำร้ายฉันรุนแรงมากจนกระดูกหักและขาขาด อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับ เอ้ยลูกคนต้องเรียกจากนี่นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมาจัดการพวกคุณพวกคุณต้องเรียกจากทำที่นี่แล้วออกจากป่าที่นี่ซะ โอ้แต่ตอนนี้คุณร่างกายสาหัสมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยเหลือนะครับ
เออขอบคุณมากเลย
วันนี้นี่เอ้ยคนเออเออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหบ้าจริงหินถล่มในตอนนี้เนี่ยฮะอี
วุนวุนวุน
ไอ้เดี๋ยวนะใครเบิ้ลมอไซค์อ่ะหรือว่าจะเป็นเด็กแว้นโอ้โหถ้าเป็นเด็กแว้นจริงเป็นเด็กแว้นสมัยนี้เบิ้ลเสียงดังถึงขั้นทุกถ้ำขนาดนี้เลยเนี่ยผมคิดว่ามอไซค์มันอยู่ใกล้พวกเรามากเลยนะครับคุณปื๊ด เอ้ยจริงก็จริงนะเสียงมันดังมากเลยอ่ะไหนดูดิอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะไฟอะไรอ่ะเออ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อะไรของมันผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรของมันฮะบ้าหรือเปล่าฮะแกใช่บ้าหรือเปล่าผี เออเออ
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยเฮ้ยแล้วครับเนี่ย
หลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน อ๋อคุณปืนเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ปืนไอ้ปืนเอ้ย เอ้ยขาขาขา
วุนวุนวุน
เออเออเออทุกคนหนีแล้วครับ ไอ้ปืนฉันก็ฉันก็โดนไอ้ปืนชักไปแล้ว เอ้ยทุกคนช่วยฉันก่อน วุน ทุกคนครับหนีก่อนครับกระบวนทัวร์มาแล้วครับอะไรเขาบอกอะไรวะ
เอ้ยวุน
วุนวุน
วุนผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนแกหนีฉันไม่ได้หรอก เอ้ย
ผมยอมให้คุณฆ่าพวกผมแล้วครับ
อืม วุน วุน
โอ้
วุนวุนวุน
วุน
วุนวุนวุนผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนวุนแกหนีฉันไม่ได้หรอกวุน
วุน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกหลอนแกดีฉันไม่ได้หรอกแกดีฉันไม่ได้หรอกวุน
ฉันจะตามแกไปทุกที่
วุน
ผมพกปืนมานี่หว่าครับอยู่ในกระเป๋าครับซื้อก่อนครับ ปืนมาไม่ได้
นี่แกดีฉันไม่พ้นหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ฉันจะตาม
นี่ครับ
แกไปทุกที่
นี่ได้ปืนแล้วครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
นี่แน่
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน
ฉันจะตามแกไปทุกที่
เออเชื่อ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เชื่อ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ยโอ้ย
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
งึน งึนงึน
ฉันจะตามแกไปทุกที่
งึ นผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้โอ้จบกันครับ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตายหมดเลยครับเพื่อนๆของผมแต่ช่างมันเลยครับผมกลับบ้านดีกว่านะครับ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม
เดี๋ยวเพื่อนผมก็เกิดมาที่บ้านนะครับ
แกไปทุกที่
ปึ๊บ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนไอ้เปิดร้อนร้อนเฮ้ยเกิดมาก็ร้อนเลย